สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 3 พฤษภาคม 2562 อยู่เรา 2 คนครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ผมปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเรื่องเชลซีครับ
ครับ วันนี้เจอ 2 คนนะครับโค้ชแอคขอลา
อืม
1 วัน
ครับ
เนื่องจากเดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัด
อือฮึ
นะครับ วันนี้แน่นอนนะครับ เจอกันในวันศุกร์สุดสัปดาห์ก็มาพูดคุยถึงความพร้อมของเกมการแข่งขันในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหรือว่าเป็นการปรีวิวนั่นเองนะครับ
ครับ อืม
แมตช์ที่น่าสนใจในช่วงสุดสัปดาห์วันเสาร์อาทิตย์นี้นะก็แน่นอนเรายังคงเกาะติดอยู่ที่การลุ้นแชมป์นะครับ
คือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าสัปดาห์นี้ไม่ได้มีบิ๊กแมตช์แบบเป็นรูปธรรม แต่โปรแกรมของ2ทีมลุ้นแชมป์นั่นก็คือแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลเนี่ยมันมีความสำคัญมากๆใครพลาดอาจจะตัดสินแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในสัปดาห์นี้เลย หัวข้อของเรา
ครับ
วันนี้ก็คือเรือจะแชมป์หรือหงส์จะได้เฮ
นะครับเป็น matchday ที่ 37หรือว่านัดรองสุดท้ายแล้วนะครับเหลืออีก
ครับ
2 เกมเนี่ยเราก็จะทราบผลจริงๆมันมีโอกาสตัดสินแชมป์ในแมตช์นี้เลย
ครับ
ก็เป็นไปได้หรืออาจจะต้องยื้อกันจนถึงนัดสุดท้ายของฤดูกาลซึ่งต้องบอกว่าสำคัญมากๆนะครับอดีต 2 กุนซือลิเวอร์พูล เขาบอกว่าในเกมนัดรองสุดท้ายเนี่ยมีโอกาสชี้ชะตาเส้นทางของแชมป์ในสุดสัปดาห์นี้
<laughs> คือราฟาเอลเบนิเตส
ครับผม
อดีตกุนซือลิเวอร์พูลชุดแชมป์ยุโรปปี 2005 เจอกับทีมเก่าก็คือลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับส่วนเบรนแดน ร็อดเจอร์สอดีตกุนซือลิเวอร์พูลที่เคยเกือบพาลิเวอร์พูลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก ตอนนี้คุมเลสเตอร์ซิตี้แล้วมาเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เชื่อแน่นอนครับว่าเด็กหงส์ หวังให้อดีตกุนซือเบรกซิตี้ให้หน่อย
ครับวันนี้จะเป็น ลิเวอร์พูลลงสนาม 3 คนเลย
<laughs>
นะครับก็จะมาพูดคุยกันวันนี้ต้องขอขอบคุณบทวิเคราะห์จากทางสกายสปอร์ตมากๆเลยนะครับที่ให้ข้อมูลชั้นเลิศ
ใช่ครับ อืม
ให้เรามาพูดคุยกันไปเริ่มกันที่ความสูสีกันก่อน
ครับ
นะอย่างที่เราทราบกันครับในซีซั่นนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลมาดีมาก
อืม
นะครับมันแตกต่างจากในซีซั่นก่อนที่โหพอมาถึงช่วงนี้มันไม่มีอะไรจะต้องลุ้นแล้วแมนซิตี้นำแบบโด่งๆเลยแต่ซีซั่นนี้มันไม่ใช่นะครับเป็นอีกหนึ่งปีที่พูดได้เต็มปากว่าการลุ้นแชมป์เนี่ยสนุกมากๆ
เป็นเลข2หลักเลย คือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกนะที่อันดับ1อันดับ2เนี่ยแต้มเกิน90และยังไม่จบด้วย
ครับ
ยังเหลือโปรแกรมอีก2นัดถูกไหมครับ
นะครับและจุด
แล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดนับรวมเป็นดิวิชั่น1อังกฤษนะอันนี้เป็นหนที่2ในประวัติศาสตร์เลย
โอ้โหเนี่ยแหละมันแสดงให้เห็นถึงว่าศักยภาพของทั้งสองทีมนี้คู่คี่กันมากๆนะครับอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจครับในขณะที่กลุ่มลุ้น
ครับ
top four เนี่ยสะดุดกันหมดสะดุดไปสะดุดมาแต่2ทีมลุ้นแชมป์ในช่วงหลังๆเนี่ย มักจะเก็บผลการแข่งขันของตัวเองนะครับได้ตามที่ต้องการ
อืม ครับ
โดยซิตี้เนี่ยนับตั้งแต่แพ้นิวคาสเซิลเมื่อเดือนมกราคมพวกเขาชนะรวด 12 นัดติดต่อกัน
ชนะรวดเลยนะ
นะครับในขณะที่ลิเวอร์พูลก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่ากันนะครับนับตั้งแต่เสมอกับเอเวอร์ตัน
อืม
จนเสียตำแหน่งจ่าฝูงเมื่อเดือนมีนาคมพวกเขาก็เก็บชัยมา 7 เกมติดต่อกันนี่สถิติเป็นไงบ้างโอ้โห
โอ้โห ถ้าเกิดพูดอย่างเงี้ยอาจจะยังไม่เห็นภาพไปดูสถิติหน่อยไหม
ครับ ครับผม
จากทาง Sky Sport ที่เขาเอามาให้ดูนะครับใช้คำว่า race for the title tale of the tape นะฮะ
อ่า ครับผม
มันสูสีกันมากนะครับแต้มเนี่ยก็
อืม
92 กับ 91 นะครับจำนวนชนะแมนซิตี้30ลิเวอร์พูล28 ก็ไม่ได้หนีกัน
อืม
เกมที่แพ้ลิเวอร์พูล1แมนซิตี้ 4จำนวนประตูซิตี้90ลิเวอร์พูล84จำนวนประตูที่เสียซิตี้
อืม อืม
22ลิเวอร์พูล20นะแต่ว่าจุดหนึ่งที่ทาง Sky Sport เขาพูดมาได้น่าสนใจคือทุกอย่างสูสีหมดเลยแต่เรื่องของการได้แต้มในช่วง10นาทีสุดท้าย
อืม
ลิเวอร์พูลเก็บได้ถึง7แต้มนะครับซึ่งอาจจะเป็นการบ่งบอกว่าเป็นหนึ่งในเหตุผล
ครับ
ที่ทำให้ลิเวอร์พูลยังสามารถลุ้นแชมป์ได้จนถึงตอนนี้
หรืออาจจะมองอีกแง่หนึ่งทางฝั่งของแมนซิตี้นะเราทราบกันดีว่ามักจะเป็นทีมที่ยิงคู่แข่งได้ก่อน
ครับ
นะตั้งแต่ช่วงต้นเกมแล้วก็ครองเกมจนสามารถปิดได้ก่อนจะเข้าสู่ช่วงนาทีที่ 80 ด้วยซ้ำไปอันนี้เป็นมาในหลายๆนัดนะครับส่วนสถิติอื่นๆที่ปีเตอร์บอสไล่เรียงมาเนี่ยโอ้โห
ใช่ครับ
สูสีคู่คี่กันมาก
มากๆ
ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่า ซีซั่นนี้ลิเวอร์พูลหนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่นะครับแพ้แค่เกมเดียว
ครับ ถูกครับ
ในซีซั่นนี้นะครับต่อมาครับทาง Sky Sport เขาออกมาชี้บอกว่าตอนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่การแย่งแชมป์แค่อย่างเดียวแล้วนะครับยังมีอีกหนึ่งรางวัลที่2ทีมนี้ก็ยังต้องเบียดก็ยังต้องแย่งกันอีกนั่นก็คือตำแหน่งผู้รักษาประตูหรือว่ารางวัลถุงมือทองคำ
<laughs> ครับก็ฤดูกาลเนี้ย พอพูดถึงเกมรุกใช่ไหม
ครับ
ทั้งสองทีมเนี่ยก็ดีอยู่แล้วของซิตี้ก็มีราฮีมสเตอร์ลิงที่เด่นลิเวอร์พูลก็มีซาดิโอมาเน่ที่ติดทีมยอดเยี่ยม
อืม
PFA แต่ผู้รักษาประตูของทั้งสองทีมเนี่ยก็ยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับคือตอนนี้อาริซงเบเกอร์เก็บไปแล้ว20 clean sheet
อืม
นำเป็นอันดับ1อยู่ขณะที่เอเดซอนของแมนซิตี้เนี่ยทำไป19ก็ตามหลังอยู่แค่1เอง
อืม
เรียกว่า2นัดสุดท้ายเนี่ยมันคู่คี่ทั้งการลุ้นแชมป์แล้วก็ถุงมือทองคำด้วย
อืม โอ้โหนี่ถ้าเป็นโค้ชทีมชาติบราซิล หนักใจนะครับ
โอ้โห
ไม่รู้ว่าจะเลือกใช้งานใครคือเห็นสถิติในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้แล้วต้องยอมรับว่าทั้งสองคนนี้โอ้โหฝีมือเนี่ยใกล้เคียงกันมาก
ครับ จริงครับ
นะครับนอกเหนือจากการชื่นชมอย่างเดียวเขามีสถิติการเก็บคลีนชีทด้วยนะของทางฝั่ง Sky Sport อันนี้เป็นกราฟิกนะครับผู้รักษาประตูที่สามารถเก็บคลีนชีทต่อฤดูกาล
ครับ
ได้มากที่สุดนะครับตอนนี้เนี่ยอลิซงเบเกอร์นะครับทำไปแล้ว20คลีนชีท นะแล้วก็เหลืออีก2นัด
ถูกครับ
ถ้าสมมุติว่าเก็บได้อีก1 clean sheet เขาจะขึ้นไปอยู่อันดับ2ร่วมกับเอ็ดวินฟานเดอร์ซา
อืม
ที่เคยเก็บไว้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตอนฤดูกาล 2008 ถึง 2009 ถ้าเก็บได้ทั้ง2นัดที่เหลือเลย
ครับ อืม
จะแซงฟานเดอร์ซาขึ้นไปเป็นอันดับ2แบบเดี่ยวๆนะครับแต่โอกาสการทำลายสถิติของปีเตอร์เช็คก็เป็นไปไม่ได้แล้วเพราะว่าเกมให้แข่งเหลือแค่2นัดเท่านั้นเอง
ครับ ยากแล้ว คือถ้าจะหวังก็ต้องหวังซีซั่นหน้าแต่ว่าเช็คเขาก็สุดยอดนะเช็คเขาออกมาชื่นชมอาริซงว่าโอ้โหคุณมาปีแรกคุณได้ทำขนาดเนี้ยแล้วอาริซงก็ไปทวีตกลับบอก
ครับผม
thank you legend
ขอบคุณนะครับตำนาน
อ่า
นะนี่เป็นการแบบให้เกียรติรุ่นพี่รุ่นน้องซึ่งกันและกันนะครับแต่ก็ต้องบอกว่า20
ครับ
คลีนชีทใน1ฤดูกาลนี่ก็ว่ายากแล้วอะ
สุดยอดแล้วล่ะ
นะครับอันนี้ติด top five ของประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกเลย
ส่วนเอเดซอนก็ไม่น้อยหน้ากันนะครับแม้ว่าจำนวนทางฤดูกาลเนี่ยยังเป็นรองอาริซงเบเกอร์แต่ว่าถ้าดูจำนวนคลีนชีตตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมา
ครับ
เอเดซอนทำไป9คลีนชีตเลยนะครับยอดเยี่ยมมากแล้วก็บอกว่าไอ้9คลีนชีตเนี่ยมันมาจากการลงเล่น11นัดหลังสุดเรียกว่าพักหลังแมนซิตี้เนี่ยเสียประตูน้อยมากๆเลย
นะครับก็อันนี้เป็นผลงานที่ทำให้เพื่อนๆร่วมลีกนะครับโหวตเลือกให้เอเดซอนเนี่ยติดเป็นผู้รักษาประตูในทีมยอดเยี่ยมของ PFA
จริงครับจริง
นะครับจริงๆเป็นใครก็ได้
สูสีสูสี
2คนนี้ใครก็ได้นะครับแต่ก็อย่างว่าคนตัดสินเนี่ยเป็นนักเตะด้วยกันเอง
อ่าฮะ
นะครับก็ยกให้เป็นของเอเดซอนนะสำหรับทีมยอดเยี่ยม PFA นะครับมาดู background กันไปแล้วนะคราวนี้มาปรีวิว
อืม
เอาปรีวิวคู่ที่เป็นทีมอันดับ2ก่อน
ผู้ตามก่อน
ผู้ตามก่อนสำหรับลิเวอร์พูลนะครับก็จะบุกไปเยือนนิวคาสเซิลซึ่งคู่นี้เนี่ย
อืม
เวลาแปลกมากนะครับปกติเนี่ยพรีเมียร์ลีกเตะกันวันเสาร์อาทิตย์
อืม ครับ
จะไม่ค่อยเห็นเกมคู่ดึก เกิน ตีหนึ่ง ไปแล้ว
คือถ้าตีเป็นเวลาประเทศไทยอะนะ
นะครับก็คู่นี้เนี่ยเตะเวลา 1:45 น.หรือว่าถ้าเป็นเวลาที่อังกฤษก็ทุ่ม 45
อืมเขาบอกว่าสาเหตุหลักๆเนี่ยมันมาเพราะว่าทาง FA ต้องขยับโปรแกรมให้มาแข่งเร็วขึ้นเพราะเดี๋ยวกลางสัปดาห์ลิเวอร์พูลต้องไปเล่น UCL เจอกับบาร์เซโลนาเลก2ซึ่งพอขยับมาปรากฏว่าล็อกเก่าที่เป็นช่วงหัวค่ำ แล้วก็ช่วงอื่นๆตามเวลาบ้านเราเนี่ยมันดันไม่มีประจวบเหมาะพอดีเขาก็เลยต้องให้แข่งเวลา 1:45 น.ตามเวลาประเทศไทย
คือหาสล็อตลงให้ไม่ได้
ถูกครับ
นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าแม้ว่าจะมีการปรับเรื่องของเวลาเล็กๆน้อยๆแต่เรื่องของสภาพร่างกายเนี่ย
อืม ครับ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับปฏิเสธไม่ได้ว่านักเตะลิเวอร์พูลอาจจะเผชิญกับอาการเหนื่อยล้าเล่นงานในช่วง1สัปดาห์หลังจากนี้ไป
อืม คือเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยแพ้บาร์เซโลนามา 0-3 ใช่ไหมครับแข่งวันพุธถูกไหมแล้วก็ต้องเดินทางกลับมาจากสเปนนั่นหมายความว่ามีเวลาพักฟื้นร่างกายคือวันพฤหัสบดีแล้วก็วันศุกร์วันเสาร์แข่งต่อโอ้โหอ่อนล้าแน่นะครับแล้วอีกจุดหนึ่งที่หลายคนตั้งข้อสงสัยก็คือเอ๊ะพอร่างกายอ่อนล้า
ครับผม
แล้วความเข้มข้นของลิเวอร์พูลในการลุ้นแชมป์2รายการล่ะ
อืม
จะเป็นยังไง UCL เนี่ยแพ้มา 0-3 โอกาสเข้ารอบยากนะ
โอ้โหแต่ว่า ในเกมนั้นเนี่ยคือนักเตะลิเวอร์พูลแต่ละคนใช้พลังงานกันอย่างเต็มที่
ครับ
นะครับพยายามเล่นความถนัดของตัวเองคือการเล่น pressing สูงนะครับบีบกดดันนักเตะของบาร์เซโลนาแล้วก็ทำได้ดี
ครับ
ตลอดทั้งเกมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหเรื่องของพละกำลังมันต้อง down ลงมาแน่นอนอ่ะ
และเหมือนที่บอกไปพอแพ้
อืม
0-3 ลิเวอร์พูลจะยอมทิ้ง UCL หรือเปล่าเพื่อมาเน้นพรีเมียร์ลีก
อืม อืม
แต่คิดอีกมุมหนึ่งพรีเมียร์ลีกต่อให้ชนะรวด2นัดก็ยังไม่การันตีว่าจะเป็นแชมป์
อืม
ดังนั้นถ้าเกิดว่าลิเวอร์พูลยังต้องการทั้ง2รายการเลย
อืม
ทั้งพรีเมียร์ลีกทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับทางสกายสปอร์ตเขาก็มองว่ามันส่งผลต่อร่างกายแบบปฏิเสธไม่ได้
อืม
เพราะถ้าเกิดเน้น2ถ้วยจริงนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยแข่งวันเสาร์ที่4พฤษภาถูกไหม
อืม
อังคารเตะ UCL พรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายวันที่12พฤษภาคมเท่ากับว่า9วันต้องลงแข่ง3นัด
โอ้โหแล้วมันไม่ใช่3นัดแบบเบาๆได้ด้วย
ถูกครับ
มันเป็น3นัดที่คุณต้องเร่งแบบเกียร์6เลย
<laughs> จริงฮะ
เดินหน้าเต็มกำลังนะครับเพราะว่าด้วยความที่ให้ความสำคัญกับทั้ง2ถ้วยมันก็ไม่อยากจะพลาด
ครับ
นะครับไม่ว่าจะถ้วยใดก็ตามดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวจุดนี้เราต้องดูว่านักเตะแต่ละคนจะแสดงอาการเหนื่อยล้าหรือว่าได้รับผลกระทบมากน้อยขนาดไหนนะสกายสปอร์ตบอกว่าลิเวอร์พูลในเกมนี้นะครับห้ามประมาทฟอร์มของลูกทีมราฟาเอลเบนิเตส เป็นอันขาดเลย
ถึงแม้จะเป็นนายเก่าก็ตาม
นะครับก็จริงๆเคยคุ้นชินกันมาเป็นอย่างดีอยู่แล้วกับการคุมลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีเคยมีบทสัมภาษณ์ที่พูดถึงกันและกันนะครับแต่ด้วยความที่ราฟานี่เป็นมืออาชีพ
ครับ
นะครับแน่นอนคงเป็นงานที่ยาก หากลิเวอร์พูลหวังจะคว้าชัยชนะหรืออาจจะไปมองว่านิวคาสเซิลจะเล่นไม่เต็มที่หรือเปล่ามันเป็นไปไม่ได้แน่นอน
คือราฟาเขามีความเป็นมืออาชีพเหมือนที่ขวัญบอก
อืม
แล้วนักเตะนิวคาสเซิลก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องมาแกล้งแพ้ลิเวอร์พูล
ถูกต้อง
แล้วถ้าเกิดใครมองว่าราฟาไม่เข้มข้นนะทางสกายสปอร์ตเขายกสถิติมานะครับเมื่อเดือนตุลาคม 2017 ราฟาก็เคยคุมนิวคาสเซิลเจอลิเวอร์พูล
ครับ
แล้วเกมนั้นเสมอ 1-1
โอ้โหคือถ้าเกิดว่าในเกมเนี้ยไม่ต้องถึงขนาดที่ว่าชนะลิเวอร์พูลได้หรอกแต่ถ้าเสมอเนี่ย จะทำให้แต้มระยะห่างถ้าเกิดว่าแมนซิตี้เก็บชัยได้กลายเป็น3คะแนน
ครับ และประตูได้เสียดีกว่ากันเยอะเลย
เรียบร้อยเลย
แทบจะเรียบร้อยแต่ยังไม่ 100%
นะครับดังนั้นลิเวอร์พูลพลาดไม่ได้เด็ดขาดห้ามประมาทลูกทีมของราฟาเอลเบนิเตส
และมาดูสถิติกันนะครับว่าผลงานของราฟาในระยะหลังดีขนาดไหนนะครับสถิติจาก
ครับ
Sky Sport บอกว่า 10 นัดหลังสุดนะนิวคาสเซิลชนะไป 5 เสมอ
โอ้โห
2 แพ้ 3 มี 17 แต้มคือถ้าเกิดนับตารางคะแนนแบบ 10 เกมหลังสุดเนี่ย เขาจะอยู่อันดับ 5 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกเป็นรองแค่ซิตี้ลิเวอร์พูลเลสเตอร์แล้วก็เชลซี
นี่คือเกาะกลุ่ม top six นะ สำหรับนิวคาสเซิลนะครับอันนี้คือบอกก่อนว่าเป็น10นัดหลังสุด
ครับ ใช่ครับ
ผลงานไม่ธรรมดานะครับพีเตอร์โบ๊ท คิดว่ายังไงคือถ้าเราดูจากขุมกำลังดูจากสภาพทีมแน่นอนลิเวอร์พูลเป็นต่อแต่พอมาเจอกันที่
ครับ
เซนต์เจมส์พาร์คของนิวคาสเซิลมันไม่ใช่งานง่ายอยู่แล้ว
คือผมว่า งานนี้ยากแน่นอนถึงแม้ว่าราฟาจะเป็นอดีตกุนซือลิเวอร์พูลแต่เชื่อว่าเขาคงไม่ปล่อยง่ายๆนะครับเพราะว่าศักดิ์ศรีก็สำคัญแฟนบอลก็สำคัญถ้าราฟาคุมทีมแบบไม่ค่อยเน้นจะโดนแฟนบอลแอนตี้เอาง่ายๆเลยดังนั้นถ้าดูจาก background ที่ผ่านมาของราฟาที่เขามีความเป็นมืออาชีพสูงมากผมว่าเขาใส่แมตช์นี้เต็มที่แต่ครับท่านผู้ชมผมก็ยังเชื่อว่าลิเวอร์พูลที่แม้จะเพิ่งแพ้บาร์ซ่า สภาพร่างกายอ่อนล้าแต่ผมยังมองว่าลิเวอร์พูลชุดนี้ ตอนนี้เรื่องของ ในแง่ของการผ่านช่วงเวลากดดันปีนี้เขาทำได้ดีกว่าหลายปีที่ผ่านมาผมก็เลยมองว่าแม้จะมีหลายปัจจัยที่ไม่เอื้อต่อลิเวอร์พูลเท่าไหร่แต่เชื่อนะครับผมเชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปป์น่าจะกระตุ้นนักเตะ ให้ทำยังไงก็ได้ให้ฮึดในช่วง3นัดสุดท้ายก็คือ2นัดพรีเมียร์ลีกกับ1เกม UCL ดังนั้นผมเชื่อว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลน่าจะมีลุ้นบุกไปเฉือนชนะนิวคาสเซิลได้สัก2-1แล้วกัน
นะครับจริงๆผมเห็นคล้ายๆกันคือผมเคยเชื่อว่าพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้น่าจะต้องลุ้นกันจนถึงนัดสุดท้าย
ครับ
นะครับแล้วก็ด้วยฟอร์มของลิเวอร์พูลในช่วงหลังๆเนี่ยเรา ต้องใช้คำว่าไว้วางใจได้เสมอ
ถูกครับ
นะไม่ว่าจะเป็นการเล่นในแอนฟิลด์หรือการเล่นเป็นทีมเยือนที่สถิติเนี่ยดีขึ้นในฤดูกาลนี้กับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยการเล่นเกมเยือนเนี่ยแตกต่างกันอย่างชัดเจน
ใช่ครับ
นะดังนั้นเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าลิเวอร์พูลน่าจะชนะได้เหมือนกัน
เฉือนๆนะ
เกมนี้นะครับผมว่าผมให้ 1-0 แล้วกันไม่จำเป็นจะต้องยิงเยอะนะครับแต่เก็บ3แต้มสำคัญได้นะอันนี้เป็นคู่แรกนะครับเป็นผู้ตามมาดูผู้นำกันบ้างนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอลาเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ของเบรนแดน
ต่อลมหายใจ ครับ
ร็อดเจอร์ส
อืม
นะครับซึ่งแน่นอนเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมสำคัญนะครับจะแข่งกันวันจันทร์เลย
อืม
นะคือพวกเขาเนี่ยจะทราบผลของลิเวอร์พูลก่อน
ครับ
นะแล้วก็มีเวลาคิดแผนการในวันอาทิตย์1วัน
<laughs> คือถ้าเกิดว่าเอาแข่งวันเดียวกันเนี่ยบางทีโค้ชอาจจะสั่งห้ามดูโซเชียลแต่มันแข่งห่างกันเสาร์มาอาทิตย์แล้วมาจันทร์ยังไงซะนักเตะของแมนซิตี้เห็นผลสกอร์คู่ลิเวอร์พูลแน่นอน
ถูกต้องนะครับคู่นี้แข่งวันจันทร์นะครับเวลา 2:00 นที่บ้านเรา
ครับ
นะมาดูภาพรวมก่อน
อืม
นะครับ
ก็สิ่งสำคัญก็คือผมว่าผลคู่ลิเวอร์พูล ส่งผลต่อสภาพจิตใจมากเลยนะครับถ้าลิเวอร์พูล ชนะ นิวคาสเซิลได้ไฟต์บังคับของซิตี้และคุณต้องชนะทางเลสเตอร์ให้ได้สถานเดียวเพื่อยังเป็นจ่าฝูงแต่ในทางกลับกันครับท่านผู้ชมถ้าลิเวอร์พูลเสมอโอ้ผมว่าคราวนี้ความกระหายของซิตี้พุ่งทวีคูณเลย
คือจะยิ่งคึกกว่าเดิม
หรือถ้าลิเวอร์พูลถึงขั้นแพ้ซิตี้ชนะนัดนี้การันตีแชมป์เลย
โอ้โห นะครับก็นี่มันคือ เรื่องดี จุดดีจุดด้อยนะครับในการทราบผลของคู่แข่งก่อนซึ่งมันเป็นดาบสองคม
อืม ครับ อืม
นะครับอย่างที่ปีเตอร์โบสไล่เรียงกันไปนะอีกหนึ่งจุดที่ต้องพูดถึงครับแมนซิตี้เขาไม่จำเป็นจะต้องไปโฟกัส
<laughs>
ใน UEFA Champions League
อืม
เหมือนกับลิเวอร์พูลแล้วก็อย่างที่เราเคยนำเสนอกันมาตลอดช่วงโปรแกรมความเขาเรียกว่าความเข้มข้นของโปรแกรมเนี่ยมันสวนทางกันแล้ว
ครับ
ก่อนหน้านี้โอ้โหแมนซิตี้มีลุ้น4ถ้วย
ช่วงนั้นหนักกว่าลิเวอร์พูล
โปรแกรมเนี่ยเตะหนักกว่ามาตลอดแล้วก็มาในช่วงท้ายฤดูกาล
อืมอืม
นะครับโปรแกรมของเขาเนี่ยเหลืออีกแค่พรีเมียร์ลีกแล้วก็บอลถ้วยรอบชิงอีกแค่นัดเดียว
แล้วบอลถ้วย FA คัพอ่ะมันแข่งหลังจบซีซั่นไง
ดังนั้นมันไม่เกี่ยว
เขาสามารถอัดได้เต็มที่กับ2นัดสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกก่อน
นะครับโดยนัดก่อนเนี่ยพวกเขาแข่ง28เมษายนครับ
อืม
และวันจันทร์เนี่ย6พฤษภาคมพักเต็มๆ8วัน
โอ้โห
ปีเตอร์โบส
คือตอนนี้ซิตี้อ่ะโอ้ยนักเตะเนี่ยแทบจะร่างกายขาแขนขากล้ามเป็นมัดๆและฟิตสุดๆแล้ว
โอ้โห นะครับคือ1สัปดาห์เต็มๆ
ครับ
ที่พวกเขาได้พักนะครับสภาพร่างกายเนี่ยพร้อมเต็มที่แน่นอน
อืม
นะแม้โปรแกรมจะดีแต่ว่า Sky Sport ก็มีอีกจุดหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือฟอร์มของเลสเตอร์ซิตี้
โอ้โหแล้วก็เหมือนที่บอกไปว่านี่คืออดีตกุนซือลิเวอร์พูลถ้าถามถึงราฟาเราอาจจะบอกว่าราฟาคงไม่ล้มบอลหรอกแต่ถ้าถามถึงร็อดเจอร์สผมว่าเขาใส่เต็มที่เพื่อลิเวอร์พูลแน่นอน
นะครับคือการล้มบอลเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่มีทางไม่มีทาง
นะครับในระดับความเป็นมืออาชีพแต่ทำยังไงเพื่อให้ทีมชนะเนี่ย
เออ
อันนี้มันสามารถทำกันได้
แล้วส่งผลต่ออีกทีม
อันนี้มันทำได้โดยตรงนะครับดังนั้นโอ้โหผมเชื่อว่าโรเจอร์น่าจะสั่งลูกทีมบอกว่าเอ้ย พวกเองต้องเล่นให้เหมือนกับเกมที่เอาชนะอาร์เซนอลมาให้ได้นะ
อ่าอ่า
นะครับถ้าฟอร์มแบบนั้นนะผมว่าการบุกมาเยือนแมนซิตี้ก็ทำให้พวกเขาลำบากเหมือนกัน
ใช่และอีกอย่างหนึ่งนะเมื่อสักครู่เราดูสถิติของราฟา10นัดหลังสุดเขาอยู่ในกลุ่ม top 6ใช่ไหม
ครับผม
แต่ถ้าดู10นัดหลังสุดของเลสเตอร์นะเขาอยู่อันดับ3นะครับ
<laughs>
19 แต้มดังนั้นเป็นการบ่งบอกเลยว่าฟอร์มระยะหลังของเลสเตอร์นี่อันตรายแล้วพวกเขาเนี่ยยังมีลุ้นโควต้ายูโรปาลีกอยู่
อันนี้สำคัญมากนะครับตอนนี้เนี่ยเลสเตอร์อยู่อันดับที่8 นะครับตามหลังวูฟแฮมตัน3คะแนนนะซึ่งหากรอบชิง
อืม ครับ
FA ครับวัตฟอร์ดแพ้แมนซิตี้โควต้าจะหล่นลงมาอยู่ที่อันดับ 7ดังนั้นเลสเตอร์ต้องทำยังไงก็ได้
อืม ครับ
นะครับเพื่อให้พวกเขาได้ไปเล่นในฟุตบอลถ้วยของยุโรป
เท่ากับว่าแรงจูงใจของเลสเตอร์เนี่ย
โหมันมีกี่ต่อเนี่ย
2-3 ต่อนะ
เราลองมานั่งนับนี่มีหลายเด้งมาก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแมนซิตี้ประมาทไม่ได้
อืม
นะมาดูเรื่องของสถิติกันบ้างนะครับเจมี่วาร์ดี้เขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่แมนซิตี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะว่าในช่วงหลังๆเนี่ยโชว์ฟอร์มแบบ
ครับ
top สุดๆเลย
คือตอนที่กุนซือยังเป็นโค้ชพูเอลเนี่ยเหมือนว่าเป็นปีที่วาร์ดี้ไม่ค่อย top เท่าไหร่แต่พอเปลี่ยนเป็นเบรนแดน ร็อดเจอร์สเนี่ย สถิติมันฟ้องครับ ไปดูชิ้นแรกก่อนนะครับ จากทาง Sky Sport ให้ดูแบบค่าเฉลี่ยต่อนัดนะ
ครับผม
ฝั่งซ้ายเป็นของโคลดปูแอล ฝั่งขวาเป็นเจมี่วาร์ดี้ในเวอร์ชันของเบรนแดน ร็อดเจอร์ส
อืม
จำนวนประตูเฉลี่ยต่อ 90 นาที ยุคปลูแอลนัดละ 0.41 ประตู
อืม
แต่ร็อดเจอร์สเข้ามานะครับ วาร์ดี้เฉลี่ยนัดละ 1.14 โอกาสลุ้นยิงประตูก็ 3.42 ครั้ง แอสซิสต์อาจจะน้อยกว่านิดนึง
อืม
0.13 แต่เรื่องของการสร้างโอกาสสำคัญเนี่ย 0.51 ครั้งต่อเกม
อืม
เลี้ยงบอลสำเร็จ 0.76 ครั้งต่อเกม เรียกว่ามากกว่าเกือบทุกอย่างในยุคของร็อดเจอร์ส
อืม นะครับอ่ะถ้าดูจากค่าเฉลี่ยแล้วยังมองนึกภาพไม่ออก
ครับ
นะมาดูกันแบบตัวเลขกลมๆเลย
กลมๆเลย
นะครับในยุคของปูแอลกับในยุคของโรเจอร์อันนี้นะครับฝั่งซ้ายเป็นปูแอลฝั่งขวาเป็นโรเจอร์ดูที่จำนวนการลงสนามครับ
ครับ ครับ
ปูแอลลงเล่น23นัดนะครับยิงไป8ประตู ในขณะที่ยุคของโรเจอร์สลงไป8นัดยิง 9ประตูครับ
<laughs> ครับ โอ้โห
ลงน้อยกว่า3เท่าแต่ยิงมากกว่า1ประตูนะครับ
<laughs>
shot on target หรือว่ายิงตรงกรอบนะครับในยุคของปูแอล25คือยิงทิ้งยิงขว้างนะได้มา 8ประตูแต่ว่าโรเจอร์เนี่ยยิง13ครั้งได้มา9ประตูครับ
ครับ คมกริบนะ
พลาดไปแค่4ครั้งเท่านั้นนะครับ minute per goal นะครับหรือว่าทุกๆนาทีเท่าไหร่ถึงจะได้1ประตูนะครับยุคของปูแอลเนี่ยต้องเล่นไป219นาทีกว่าจะยิงได้1ประตูแต่ขณะเดียวกันครับในยุคของโรเจอร์
ครับ ครับ
แค่79นาทีครับก็มี1ประตูแล้ว
เหมือนคนละคนกันเลย
นะครับเพราะฉะนั้นสถิติตัวเลขเราปฏิเสธไม่ได้นะว่ามันสามารถชี้ให้เห็นถึงฟอร์มนักเตะดังนั้นเกมนี้ต้องเอาวาร์ดี้ให้อยู่
ถูกครับ
สำหรับแมนซิตี้นะครับอ่ะปีเตอร์โบ๊ทฟันธงหน่อย
ผมว่าพักหลังเลสเตอร์แรงจริง แล้วก็เจมี่วาร์ดี้ top form จริง แต่เกมนี้แข่งกันที่เอติฮัด
อืม
ผมก็ยังเชื่อว่าการที่เลสเตอร์ได้พักมาแบบฟิตเต็มเหนียวนะไม่ต้องมีโปรแกรมยุโรปมาเกี่ยวข้องแล้ว ถึงแม้เลสเตอร์จะฟอร์มดีเจมี่วาร์ดี้ฟอร์มดี แต่ผมเชื่อว่าซิตี้ที่ตอนนี้เน้นพรีเมียร์ลีกถ้วยเดียวเขาน่าจะเอาตัวรอดได้
อืม
ผมเลยมองว่าเกมนี้แมนซิตี้มีโอกาสชนะเลสเตอร์ซิตี้สัก3-1
นะครับจริงๆแมนซิตี้ผมเคย พูดไปในช่วงโปรแกรมที่เขาหนักๆคือตอนนั้นเนี่ยผมมองว่ามันอาจจะมีสะดุดในเกมลีกบ้างแหละนะตอนที่มีการแข่งขันฟุตบอลถ้วยมีการแข่งขันฟุตบอลยุโรปมีการแข่งขันฟุตบอลลีกโปรแกรมสัปดาห์หนึ่งนี่เตะ3นัด3 นัดในทุกๆสัปดาห์แต่พวกเขายังผ่านมาได้
ครับ ครับ ใช่ครับ
<laughs> นะครับยังผ่านมาได้ด้วยผลการแข่งขันที่น่าประทับใจ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็เลยมองว่าด้วยขุมกำลังด้วยความแข็งแกร่งของนักเตะแต่ละคนสำหรับแมนซิตี้ พอโปรแกรมมันยิ่งน้อยแล้วยิ่งได้พักเยอะเนี่ยโอ้โหผมยังเชื่อว่าแต่ละคนยังสามารถน่าจะดลบันดาลชัยชนะให้กับเป๊ปกวาร์ดิโอลาได้
เท่ากับว่าเราสองคนมองว่า week นี้ อดีตกุนซือลิเวอร์พูล
ครับ
อาจจะปิด job ไม่สำเร็จน่าจะต้องไปลุ้นแชมป์ในนัดสุดท้ายก็คือนัดที่38
ผมเชื่อเหลือเกินว่าน่าจะลุ้นนัดสุดท้ายนะครับนี่เป็น2คู่ลุ้นแชมป์นะครับที่จะเตะกันในช่วงสุดสัปดาห์นี้เดี๋ยวไปไล่เลียงโปรแกรมทั้งหมดกันนะครับของพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วเดี๋ยวจะมีให้ปีเตอร์โบสฟันธงในคู่ใหญ่ๆหน่อย
ครับ ครับ
นะครับวันศุกร์ที่3พฤษภาคมนะครับคืนนี้นะก็มี Friday Night 1คู่ครับ2นาฬิกาเอฟเวอร์ตันเจอกับเบิร์นลีย์วันเสาร์ครับ4พฤษภาคมนะครับเริ่ม 18:30 น.ครับปีเตอร์โบส
ครับ
บอร์นมัธเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์
โอ้โหสเปอร์นี่ก็ต้องยอมรับนะครับว่า ผลงานใน UCL ช็อกนะที่แพ้อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม
ครับ
แล้วก็เกมลีกนัดที่แล้วก็แพ้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยเขาต้องโฟกัสหนักเลยพรีเมียร์ลีกก็อาจจะอยู่ในภาษีที่ดีกว่าเชลซีแมนยูอาร์เซนอลแต่มันก็ยังประมาทไม่ได้
ก็คือ2นัดห้ามพลาดเด็ดขาด
ห้ามพลาดนะครับส่วนใน UCL โอ้โห ต้องใส่เต็มที่แหละนัด
คือแพ้ลูกเดียวอ่ะ
ถูกครับคือนัดหน้าซอนเฮอร์มินกลับมาแล้วไปเล่นบ้านอาแจ็กซ์ถ้าบุกชนะ 2-1 ก็ยังเข้ารอบได้เพราะฉะนั้นผมมองว่าตอนนี้สเปอร์ต้องเน้น2ถ้วยแบบจริงจังมากๆดังนั้นผมเลยมองว่าการเจอกับบอร์นมัธมีโอกาสที่สเปอร์จะสะดุดได้ผมว่ามีโอกาสเสมอบอร์นมัธ 1-1 เลย
นะครับ 21 นาฬิกานะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน 23:30 น.คาร์ดิฟซิตี้เจอกับคริสตัลพาเลซแล้วก็คู่ที่เราปรีวิวนะครับ ตี 1:45 นิวคาสเซิลเจอลิเวอร์พูลวันอาทิตย์ที่
ครับ
5 พฤษภาคมครับทีมรักของปีเตอร์โบสนะครับเชลซีจะเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์เจอกับวัตฟอร์ดเวลา 20 นาฬิกาคิดว่าเป็นอย่างไร
ครับ เชลซีเจอวัตฟอร์ดไม่ง่ายนะครับปีนี้วัตฟอร์ดก็พักหลังฟอร์มดีเข้าชิง FA คัพไปด้วยถูกไหมแต่ว่าผมมองแล้วเชลซีเนี่ยก็อยู่ในข่ายเดียวกับสเปอร์แหละ เน้น2อย่างเหมือนกันเพียงแต่เชลซีได้เปรียบเล็กน้อยตรงที่เกมนี้มันเตะในสแตมฟอร์ดบริดจ์ อย่างน้อยๆเป็นถิ่นเขาผมก็เชื่อว่าเชลซีน่าจะเฉือนชนะวัตฟอร์ดได้สัก 1-0 แล้วกัน 1-0
คู่ต่อมาเวลาเดียวกันครับฮัดเดอร์ฟิลด์เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาคู่นี้สักนิดหนึ่งนะพีเตอร์โบ๊ท
ครับ โอ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องยอมรับนะครับว่าถ้าเทียบภาษีของการลุ้น top four เนี่ยดูจะยากกว่าทีมอื่นคือต้องลุ้นให้สเปอร์กับเชลซีสะดุดใน2นัดสุดท้ายแต่ผมก็ยังมองว่าโซชาที่โฟกัสถ้วยเดียวเขาไม่มีอะไรจะเสียละ ก็ต้องใส่เต็มที่ไว้ละจะได้จบ top four หรือไม่ได้ก็ลุยไว้ก่อนผมว่า แมนยูพักหลังทิศทางมันเริ่มดีขึ้นด้วยนะ
อืม
ตอนแพ้เอเวอร์ตันนี่เล่นแย่มากตอนเจอซิตี้ครึ่งแรกเล่นดีขึ้นและเจอกับเชลซีถ้าดาวิดเดเคอาไม่พลาดน่าจะชนะเชลซีได้ ทิศทางของแมนยูมันเริ่มบวกขึ้นแล้ว
อืม
ผมก็เลยมองว่าเกมนี้แมนยูเอาตัวรอดได้เจอฮัดเดอร์สฟิลด์ที่ตกชั้นไปแล้ว บุกชนะ 2-0 ครับ
นะครับ 22:30 น.อาร์เซนอลเจอไบรตันอาร์เซนอลของอูไนเอเมรี่เพิ่งไปเรียกฟอร์มกลับคืนมาในยูโรปาลีก
ก็บ้านเขาอ่ะ
แต่ว่าในลีกนี่แพ้ติดกันมา3นัด
3 ลูกโดนยิงต่อนัดด้วย
เจอกับไบรตันเป็นโบคิดว่าไง
ไบรตันเนี่ยเป็นทีมที่เน้นรับลึกแล้วก็เล่นบอล direct ผมคิดว่าอาร์เซนอลชนะได้แต่เสียประตูเพราะว่าผมว่าแนวรับอาร์เซนอลมีปัญหาเวลาเจอบอล
อืม
จ่ายยาวจากหลังขึ้นหน้าให้กองหน้ารูปร่างสูงใหญ่ไปดวลกับแนวรับอาร์เซนอลผมว่าอาร์เซนอลชนะ
อืม อืม
3-1 แล้วกัน
อืมนะครับยังซื้อใจฟอร์มกันเล่นในบ้านอยู่นะ
ในบ้านเขาต้องให้นั
homesick จริงๆ
ดที่แล้วอ่ะมันอาจจะสะดุดแบบอุบัติเหตุที่แพ้คาบ้านให้กับพาเลส
นะครับแล้วก็ปิดท้ายที่คู่ที่เราปรีวิวอีก1คู่นะครับตี
ครับ
2วันจันทร์ครับ Monday Night แมนซิตี้เจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะติดตามดูครับนี่เป็นปรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับแชมป์ จะทราบผลใน week นี้เลยหรือเปล่า
อ่า
หรือจะต้องไปรอลุ้นกันอีก1สัปดาห์
ครับ
นะครับเพื่อที่จะไปลุ้นผลกันในนัดสุดท้ายของฤดูกาลติดตามมีผลมากๆ
บอกเลยว่าโมซาลาห์ ตอนยิงเชลซีเข้าทำท่าดีใจแบบนี้ใช่ไหมครับ week เนี้ยซาร่าต้องทำโรเจอร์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 
<laughs> ต้องส่งคำภาวนาไปหาหน่อย
โรเจอร์โรเจอร์
นะครับอันนี้เป็นทั้งหมดนะครับของ Siamsport เจาะประเด็นในวันนี้ก็ฝากติดตามรายการของพวกเรานะครับ2ช่องทางใน Facebook กดไลค์กดแชร์ครับแล้วก็ใน YouTube กด Subscribe ด้วยนะครับฝากเอาไว้เท่านี้ครับ จะเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามลาไปก่อนนะครับเราจะกลับมาพบกันใหม่
วันอังคารเนี่ย
วันอังคารนะครับวันอังคารนะครับท่านผู้ชมก็กลับมาเจอกับพวกเราได้ใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ